สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับผม JSL TV กันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ผมจะสอนทุกคนลง Plugin ในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่เปิดฟรีผ่านเว็บ Aternos กันนะครับแต่ก่อนที่รับชมคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด sub ให้กันด้วยนะครับเพราะตอนนี้ช่องของเรานั้นมียอดเปอร์เซ็นต์คนดูที่ยังไม่ได้ติดตามถึง 91.3% เลยทีเดียวเชียวก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของผมกันด้วยนะครับ นะครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ Aternos แล้วนะก็เป็นเว็บไซต์เปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ฟรีแล้วก็ถาวรอย่างที่เว็บไซต์เขาโฆษณาไว้ตรงหน้าเข้าเว็บนะครับก็โอเคนะครับก็อย่างที่บอกในตอนเริ่มคลิปนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนลง Plugin ในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft นะครับที่เปิดฟรีผ่านเว็บ Aternos กันนะครับก็เรื่องสอนการเปิดเซิร์ฟเวอร์ผมจะไม่สอนแล้วนะเพราะผมก็ได้ทำคลิปสอนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็มีคลิป สอนลง mod ในเซิร์ฟเวอร์ก็สอนไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทั้งหมดให้อยู่ด้านล่างคลิปก็แล้วกันนะครับผมอะไรที่เป็นเว็บไซต์ที่ผมจะเข้าวันนี้ผมก็จะแปะไว้ในด้านล่างคลิปนะครับก็คือเว็บ Aternos นั่นเองนะครับ โอเคนะครับอย่างแรกถ้าทุกคนเปิดเซิร์ฟเวอร์เสร็จนะครับผมก็ทำการนะครับเปลี่ยนซอฟต์แวร์ตรงนี้นะซอฟต์แวร์เริ่มต้นของเซิร์ฟเวอร์นะครับมันจะเป็นวานิลานะครับผมก็เวอร์ชันตรงนี้ก็เป็นเวอร์ชัน Minecraft นะครับ ก็ผมเล่นเวอร์ชันใหม่สุดก็คือ 1.16.4 นะครับ ใครจะเปลี่ยนไปเล่นเวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ก็ตามนี้เนาะการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ผมก็จะไม่สอนแล้วนะผมก็ กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ตั้งค่าเองนะ โอเคนะครับก็วิธีการลง Plugin ในเซิร์ฟเวอร์นั้นแสนจะง่ายดายนะครับผมก็เปลี่ยนซอฟต์แวร์ตรงนี้นะครับจากวานิลานะครับผมกดคำว่าเปลี่ยนแปลงนะครับกดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้นะ ก็กดเข้าไปรอสักครู่ โอเคนะครับผมก็หลังจาก ที่เรามาในหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะเจอคำว่า น่าจะอ่านว่า paper นะ Plugin นะครับผม ก็ กดเข้าไปเลยนะครับเราจะเข้าตรงคำว่า paper plugin นะครับคือว่าเปลี่ยนจากวานิลานะครับเป็น paper plugin อะไร Bukkit นะครับไม่ใช่ plugin พูดผิดนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ นะครับผมพอเรากดเข้ามาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นเวอร์ชั่นของ Minecraft ที่ขึ้นอยู่นะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ไม่มากมายเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอที่จะ เล่นได้นะครับเพราะผมก็เล่นแต่เวอร์ชันใหม่ๆเนาะ ก็สำหรับเวอร์ชัน Minecraft ที่มีอยู่ก็คือ 1.6.4 นะครับแล้วก็ หลายๆอย่างหลายอย่างเลยนะก็ลองเลือกกันดูนะผมก็จะเล่น 1.6.4 เองนะครับก็กดเข้าไปนะ โอเคกดเข้าไปเลยนะครับก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผม เราก็จะสามารถลง Plugin ได้นะครับ แล้วก็กลับมาสังเกตตรงมุมซ้ายในแถบด้านซ้ายตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่า Plugin ขึ้นมานะครับตอนแรกมันจะไม่มีนะ แต่ตอนนี้มันจะมีแล้วนะโอเคกดไปตรง Plugin เลยนะครับผม ก็กดไปปุ๊บก็รอสักครู่นะครับ แล้วก็ลง Plugin ได้เลยนะ Plugin ที่แนะนำก็ลองค้นหาในเซิร์ฟเวอร์ ใน Google ดูก็ได้นะครับผมว่า แป๊บนึงนะ อ่ะมันยังมาเป็นแบบนี้อ่ะโอเค Plugin Minecraft โอเคนะครับ Plugin Minecraft ก็ลองค้นหาในเว็บไซต์ของ Google ได้นะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ของเรานั้นควรที่จะลงตัวไหนไว้นะครับและตัวไหนนั้นสามารถทำอะไรได้บ้างนะก็ลองกดเข้าไปดูตรง หรือว่าพิมพ์หาใน Google นะครับผมจะใช้เว็บนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้วยก็แล้วกันนะ ผมชอบมานั่งดูนั่งอ่านดูนะครับว่าไอตัวนี้มันคืออะไรนี่ต้นไม้สีอะไรก็อะไรเนี่ยเห็นไหม ฟุตบอลอะไรเนี่ยเล่นไปได้ตั้ง อะไรไม่รู้อะ ก็ที่ผมแนะนำก็คือOpen นะครับ Open อะไรเนี่ยเปิดกระเป๋าคนอื่นนะแต่จะเปิดได้เฉพาะแอดมินนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ อันนี้เนี่ยคำสั่งนี้ฮิตมากนะครับก็ลองดูนะ ก็ก๊อปนะครับสมมุติว่าจะเอา Plugin ที่เปิดกระเป๋าคนอื่นได้นะก็เอาไปนะ Ctrl C ตรงนี้ ก๊อปมาแล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ จึ๊บกดค้นหานะครับตรงนี้ ก็จะเจอแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ อ่ะนะครับผม ก็จะเจอนะครับผมมันก็จะบอกนะว่ามันรองรับหรือเปล่าก็กด install เลยนะ นะครับผมพอเราทำการติดตั้ง Plugin เสร็จสิ้นนะมันจะขึ้นติ๊กถูกเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็นี่คือเราทำการ ติดตั้ง Plugin ตัวนี้เข้าไปแล้วนะ ก็วิธีการจะเปิดกระเป๋าคนอื่นก็มีคำสั่งมันอยู่นะก็ลองเข้าไปในเว็บไซต์หลักของเขานะครับตรงนี้นะ มันจะมี command บอกอยู่นะครับก็ตรงนี้นะ command open นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อ player นะครับมันก็ที่จะสามารถเปิดกระเป๋าของคนอื่นได้นะครับแต่ต้องเป็น OP ก่อนนะครับที่ หรือว่าเป็นคนที่สามารถใช้คำสั่ง command ได้ในเซิร์ฟนะครับ โอเคนะครับก็ Plugin ตัวหลายๆอันก็ หลายๆอย่างนะครับในนี้ก็สามารถลงได้นะเกือบทั้งหมดนะ เกือบนะครับแต่ก็ไม่ทั้งหมดนะเพราะมันบางอันก็ไม่รองรับเวอร์ชันใหม่ๆเนาะ ก็มันยังไม่ได้รับอัปเดตนะครับ ไอ้ถ้าที่ผมแนะนำก็คือมีไม่กี่ตัวนะครับก็คือไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้ถ้าลงไปแล้วต้องลบไอ้ anti building ว่า builder สักอย่างเนี่ยต้องลบนะครับไม่งั้นทุบไม่ได้นะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ World Edit ก็ไว้แก้ไข เปลี่ยนแปลงโลกใน Minecraft นะครับแล้วก็นี่ World Guard นะครับ ไว้ ป้องกันพื้นที่นะประมาณนั้นนะ Skin Restore ก็เอาไว้ อะไรวะ สำหรับเวอร์ชันเถื่อนนะครับที่ไม่มี skin นะครับก็ใช้ Skin Restore ในการ ติดตั้ง skin ในเซิร์ฟนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่มันต้องใช้กับไอตัวนี้มั้งไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ไอ้นี้ก็เป็น clear lag นะก็คือแบบ พอครบเวลาแล้วไอเทมที่ตกอยู่บนพื้นมันจะหายไปมันจะโดนเคลียร์นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ก็เป็น อะไรวะ ตัว login เข้าเซิร์ฟนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยชอบใส่นะเพราะผมว่ามันยุ่งยากนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ง่ายๆนะครับทุกคน ก็ลองเลื่อนหาดูได้นะครับว่าอะไรเป็นอะไรหรือว่าจะมาหาในเว็บนี้ก็ได้นะ ว่าเราอยากลง Plugin อะไรนะแต่บางทีมันก็ไม่มีครบทั้งหมดนะครับผม ก็บางทีมันจะไม่มีครบทั้งหมดนะก็ ต้องเข้าใจนะครับ เนื่องจากมันอะไรอ่ะ มันอาจจะไม่รองรับนะครับ มันก็เลยไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวผมจะหา Plugin ล็อกกล่องก่อนแล้วกัน ผมลืมชื่อไปละ อะไรวะ มันชื่ออะไรวะ แป๊บนึงนะ Plugin ล็อกกล่อง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้คนดูเลย ลงล็อกกล่องแล้วก็เปิดเซิร์ฟแล้วก็ล็อกกล่องให้ทุกคนดูได้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือ Plugin ล็อกกล่องนะ ล็อกกล่องด้วยป้ายนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลงให้ทุกคนดูนะ เมื่อกี้ผมลงไอเปิดกระเป๋าคนอื่นไปแล้วนะครับ แต่มันไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟอะดินะครับ มันก็เปิดกระเป๋าคนอื่นไม่ได้นะ โอเคนะครับ ก็ผมแนะนำให้เป็นโปรนะ ตัวโปรนะ มันจะได้แบบไม่บั๊กนะ ถ้าตัวนี้มันบั๊กทุกคนผมลองลงละ คือถ้าเราล็อกไปแล้ว ไอตัวที่มันเป็นอันนั้นอะที่เป็นกล่องอะมันจะแยกกันนะ โอเคนะครับ ก็ลงตัวนี้ไปนะ ผมก็ได้กดลงไปเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไหมโอเคนะครับ เจอกันในเซิร์ฟเลยดีกว่านะครับ ไป อ่ะ เอาละครับ โอเค ก็ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่เรานั้นทำการได้ลงการ ก็ในเซิร์ฟเวอร์ที่เรานั้นลง Plugin ไปแล้วนะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ผมจะทดสอบ Plugin ที่ได้ลงไปก็คือ Plugin ล็อกกล่องกับ Plugin อะไรวะ เมื่อกี้2อย่างลืมไปเลยว่ะ เปิดเซิร์ฟนานเกินนะ ก็เลยลืมนะ Plugin อะไรวะเนี่ย Plugin เปิดกระเป๋าเล่นคนอื่นนะ ก็โอเค แต่ตอนนี้มีผมอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวอ่ะนะ ก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดใครได้เห็นไหมเห็นไหมก็อยู่คนเดียวก็ไม่สามารถที่จะเปิด Plugin เปิดกระเป๋าคนอื่นได้นะ โอเคนะ ก็อย่างแรกนะครับที่เราจะต้องมีก็คือOP นะ เพื่อทำการเสกกล่องออกมานะ เสกกล่องแล้วก็เสกอะไรพวกเนี้ยให้ปรับเป็น Creative Mode อะนะครับ แล้วก็ปรับให้ผู้เล่นคนอื่นเป็น Survival นะ ผมว่าเอา OP ไว้กับตัวน่าจะดีสุดนะครับ เพราะเราเป็นคนสร้างเองเปิดเองเนาะ โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการ Creative แล้วก็เสกกล่องออกมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะถึงที่เราจะล็อกกล่องได้ก็คือ 1 นะครับ หีบนะครับ หีบหรือว่ากล่องนั่นเองนะครับ 2 ก็คือป้ายไม้โอ๊กนะครับ ก็โอเคนะ กด shift แบบนี้นะ กดนั่งนะครับผม แล้วก็กดคลิกขวาตรงเมาส์นะ แปะไปแบบนี้นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า private นะครับ แบบนี้เลยนะ พิมพ์คำว่าแบบนี้เลยนะ ก็ตามด้วยชื่อตัวเองนะครับ space enter enter หนึ่งทีแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองนะครับ ก็ต้องพิมพ์ให้ถูกๆนะ ไม่งั้นก็ไม่ล็อกให้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ล็อกกล่องเรียบร้อยแล้วนะ ล็อกอันที่ 2 ต่อไปเลยนะครับจึ๊บ โชว์ ปุ๊บ shift ปุ๊บ private นะครับ SL TV โอเคนะครับผม ก็มันถ้ามันเสร็จสิ้นมันจะขึ้นแบบนี้นะ ล็อก อะไร block locking successfully อะไรแบบนี้นะ ก็มันก็คนอื่นก็ไม่สามารถเปิดกล่องของเราได้นะครับ ก็จะมีแต่เราเท่านั้นนะครับที่เปิดกล่องได้นะ ก็เรากับOP นะครับที่เปิดกล่องได้นะ หรือว่าผู้ควบคุมเซิร์ฟนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ประมาณนี้เนาะการลง Plugin เบื้องต้นนะครับ ก็ Plugin ที่ลงผมลงนี้ก็เป็น Plugin ที่ง่ายๆ basic basic เลยนะครับ ก็ถ้าหากใครอยากให้ผมสอนลง Plugin อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ ถ้าผมมีเวลาผมจะทำให้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่า EP หน้านะ บ๊ายบาย